เรื่องย่อละครบุพเพสันนิวาส อำนาจเหนือดวงจิตเป็นดังบุพเพสันนิวาสที่นำพาดวงใจสองดวงให้มาบรรจบกัน ดุจดังความรักของเกียรติสุรางค์นักโบราณคดีสาวร่างอ้วนวัย 25 ปี ที่มีหน้าตาสุดแสนธรรมดา ทว่าเธอเป็นคนมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส มองโลกในแง่ดี และมีความรู้ด้านโบราณคดี และภาษาฝรั่งเศสเป็นอย่างดี เธอจึงเป็นที่รักของคนใกล้ชิด แต่ผู้ที่เกศสุรางค์อยากได้รับความรักจากเขามากที่สุดคือเรืองฤทธิ์เพื่อนสนิทที่คบกันมานานหลายปี แต่เพราะคิดว่าเรืองฤทธิ์คงไม่สนใจคนหน้าตาธรรมดาธรรมดา แถมยังอ้วนจนน่าเกลียด เกศสุรางค์จึงต้องเก็บงำความรักที่มีต่อเขาเรื่อยมา เพื่อรอคอยวันที่เธอจะกล้าเผยความในใจกับเขา โดยที่ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมาไม่ถึง เพราะวันหนึ่งขณะที่เกศสุรางค์และเรืองฤทธิ์เดินทางกลับจากไปทำงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รถตู้เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำส่งผลให้เกศสุรางค์เสียชีวิตคาที่ ขณะเดียวกัน ณ อีกช่วงกาลหนึ่งย้อนเวลาในปีพุทธศักราช 2225 รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยา ได้เกิดเหตุร้ายขึ้น เมื่อแม่หญิงการะเกดสาวสวยแต่จิตใจร้ายกาจสั่งให้ผินกับแย้มสองบ่าวผู้ซื่อสัตย์ไปล่มเรือของแม่หญิงจันวาด เหตุเพราะไม่พอใจที่เห็นจันวาดชไม้ชายตาให้หมื่นสุนทรเทวา หรือพ่อเดชคู่มั่นของการะเกด แล้วแผนร้ายครั้งนี้ก็ทำให้บ่าวของแม่หญิงจันวาดจมน้ำตายไปหนึ่งคน แต่แม่หญิงจันวาดรอดชีวิต ออกยาโหราธิบดีไม่เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นฝีมือของการะเกด หมื่นสุนทรเทวาจึงต้องหาทางพิสูจน์ โดยการร่ายมนต์กฤษณกาลี ซึ่งเป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์โบราณ สาปแช่งผู้ที่คิดร้ายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มีอันเป็นไป แล้วก็เป็นไปตามคาด มนต์กฤษณกาลีทำให้การะเกดทุรนทุรายจนสิ้นใจตาย โดยมีผินกับแย้มเท่านั้นที่เฝ้าร่างไร้ลมหายใจของการะเกดอยู่ทั้งคืน เพราะไม่กล้าไปบอกใครว่านายของตนตายแล้ว ด้วยฤทธิ์ของมนต์กฤษณกาลี เพราะนั่นจะทำให้ทุกคนรู้ว่านายของตนเป็นผู้วางแผนทำร้ายแม่หญิงจันวาดจริงๆ วิญญาณของการะเกดได้ไปพบกับวิญญาณของเกศสุรางค์ การะเกดสำนึกในการกระทำเลวร้ายของตัวเอง เธอจึงอ้อนวอนขอให้เกศสุรางค์ทำดีแก้ไขความผิดที่เธอเคยทำไว้แทนด้วย ก่อนที่วิญญาณของการะเกดจะเลือนหายไป เมื่อเกศสุรางลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พบว่าตัวเองมาอยู่ในร่างของแม่หญิงการะเกด การะเกดคือเกศสุราง สาวร่างอ้วนที่จิตใจดีมีเมตตา การเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็นคนละคนของแม่หญิงการะเกด จากวาจาพรุสวาทเป็นเนืองนิด กลายเป็นวาจาอ่อนหวานไม่ถือตัว ซึ่งร้อยวันพันปี การะเกดตัวจริงไม่เคยกระทำ นับวันเกศสุรางในร่างของแม่หญิงการะเกดก็เป็นความเคยชินของหมื่นสุนทรเทวา ที่จะพูดคุยด้วยที่จะไปเที่ยวที่ต่างๆในอยุธยา ที่จะตอบคำถามมากมายหลายเรื่อง ที่เกศสุรางสรรหาขึ้นมาถาม ความอยากรู้อยากเห็นของเกศสุรางส่งผลต่อความกระตือรือร้นของหมื่นสุนทรเทวา ที่จะตอบและอธิบายคำพูดเฉลียวฉลาดฉะฉานไม่มีท่าทีเอียงอาย หรือทอดสะพานอย่างที่เคยเป็น แววตาซื่อตรงที่จ้องจับและคอยฟังคำตอบจากเขา หมื่นสุนทรเทวาไม่รู้ตัว ว่าความเกลียดชังแต่ก่อนหายไปไหนหมด ความรู้สึกที่มาแทนที่คือความสนใจใยดี อาทรห่วงหา และร้อนรุ่มยามเธอมีใครอื่นมาสนใจใกล้ชิด ใครคนนั้นไม่ใช่คนเดียว ความหงุดหงิดจึงเป็นทวีคูณ คนแรกหมื่นเรืองราชภักดี เพื่อนสนิทที่ดูจะสนใจแม่การะเกดเป็นพิเศษ และแม่การะเกดก็ดูจะมีไมตรีตอบ แต่หมื่นสุนทรเทวาไม่รู้สาเหตุ ว่าหมื่นเรืองราชภักดีนั้นหน้าตาเหมือนเรืองฤทธิ์ เพื่อนชายที่เกศสุรางหลงรักอยู่ เกศสุรางยังพบว่าตัวเองตื่นเต้น ยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบบุคคลที่เธอรู้จักใกล้ชิดสนิทสนม ได้รับรู้รายละเอียดความเป็นไปในชีวิต คือท้าวทองกีบม้า หรือแม่มะลิ หญิงสาวลูกครึ่งแขกญี่ปุ่น ทั้งสองรู้จักกันเพราะฟานิก พ่อของแม่มะลิถูกหลวงสุรสงคราม ข้าราชการชาวกรีก และฝรั่งคนสนิทข่มขู่รังแก เกศสุรางเห็นเข้าจึงเข้าไปช่วยเถียง แค่ผู้หญิงอยุธยาเถียงกับฝรั่งก็เป็นเรื่องที่ผู้คนฮือฮาตกใจลือกันไปทั่วแล้ว แต่ยังโต้เถียงกันเป็นภาษาฝรั่งเศส ชื่อของแม่หญิงการะเกดเป็นที่โจทย์ขานกันทั่ว นับว่าดังเพียงชั่วข้ามคืน เกศสุรางพบว่าหมื่นสุนทรเทวาเนื้อหอมไม่ใช่ย่อย คนหนึ่งคือแม่หญิงจันวาด ที่เกศสุรางยกให้เป็นกิ๊กของคุณพี่หมื่น เนื่องจากแม่หญิงจันวาดรู้ว่าหมื่นสุนทรเทวานั้นเป็นคู่หมายของการะเกด แต่ยังมีทีท่าทอดสะพานอยู่เนืองๆ ฝ่ายแม่หญิงผู้นั้นทวีความชังการะเกดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะสังเกตเห็นว่าหมื่นสุนทรเทวามีสายตาผิดปกติเมื่อมองการะเกด บุพเพสันนิวาสทำงานไปเรื่อยๆ ความผูกพันระหว่างแม่หญิงการะเกดตัวปลอมกับขุนนางหนุ่มแห่งอยุธยาก่อตัวขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ทีท่านั้นต่างก็รู้กันอยู่แก่ใจ แต่ปากแข็งใจแข็งไม่ยอมรับทั้งคู่ จนวันหนึ่งที่ทั้งคู่ต้องออกเรือนกัน คนที่เสียใจที่สุดคือแม่มะลิ จึงตัดสินใจรับปากจะแต่งงานกับหลวงสุรสงคราม เกศสุรางไปงานแต่งงานด้วย และในวันนั้นเองจึงได้รู้ว่าหลวงสุรสงคราม คือคอนสแตนตินฟอลคอน หรือเจ้าพระยาวิชัยเยน ส่วนแม่มะลิคือมารีเดอกีมา หรือท้าวทองกีบม้า บุคคลสำคัญสองคนในประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นเอง วันหนึ่ง เกศสุรางก็ไปได้ยินฟอลคอนคุยกับพวกฝรั่งเศส ว่าจะเผาตลาดแล้วโยนความผิดให้ทหารไทย แล้วในขณะนั้นฟอลคอนเกิดได้กลิ่นน้ำอบของผู้หญิงไทยเข้า จึงรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ในบริเวณนั้น ก็เลยตามหาและไล่ยิงเกศสุรางจนเธอเกือบจะถูกยิง แต่พ่อเดชมาช่วยและพาหนีไปได้ทัน พ่อเดชทั้งโกรธทั้งเป็นห่วงเกศสุรางมากที่ทำตัวเสี่ยงเกินไป จนเขาโพ่งความในใจที่มีต่อหญิงสาวออกมาว่าเขารักเธอ ทำเอาเกศสุรางอึ้งไปเลย ใจหนึ่งเธอก็ดีใจที่ได้รับรู้ความรู้สึกของเขา แต่อีกใจเธอก็ต้องหักห้ามใจตัวเอง เพราะคิดว่าสักวันหนึ่ง เธอก็จะต้องกลับไปยังโลกของเธอ และเธอเคยปฏิญาณแล้วว่า เธอจะรักเรืองเดชผู้เดียวไปตลอดชีวิต ที่สำคัญก็คือ พ่อเดชเป็นคนรักของแม่หญิงการะเกดไม่ใช่ของเธอ เกศสุรางจึงทำเป็นไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำรักของพ่อเดช มิหนำซ้ำยังขอให้การแต่งงานเลื่อนออกไป นั่นสร้างความเสียใจให้กับพ่อเดชมาก เพราะเขาคิดว่าแม่หญิงการะเกดไม่ได้รักเขาเลย หารู้ไม่ว่าเกศสุรางเองก็ต้องหักห้ามใจตนเองเหมือนกัน วันหนึ่ง เกศสุรางเข้าไปในห้องทำงานของออกยาโหราธิบดี แล้วเกศสุรางก็เห็นพานอะไรบางอย่างอยู่บนหลังตู้จึงหยิบมาดู โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือบทสวดมนต์กฤษณกาลี เกศสุรางแตะมือลงไป วิญญาณของเธอก็กระเด็นหลุดออกจากร่างของแม่หญิงการะเกดทันที พ่อเดชกลับมาถึงเรือนพอดี จึงได้เห็นวิญญาณของเกศสุรางยืนอยู่ข้างๆร่างของแม่หญิงการะเกดที่นอนไร้ลมหายใจอยู่บนพื้น ก่อนที่วิญญาณของหญิงสาวผู้นั้นจะเลือนหายไป พ่อเดชปฏิติประต่อเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมามีวิญญาณของหญิงสาวผู้อื่นอยู่ในร่างของการะเกด ส่วนวิญญาณของเกศสุรางนั้นก็หลุดล่องลอยไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย เกศสุรางร้องไห้ด้วยความกลัวจับใจ และในขณะที่มิติของทั้งสองโลกบรรจบกัน วิญญาณของเธอได้กลับไปยังโลกปัจจุบัน และได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเรืองฤทธิ์ก็รักเธอมากเสียจนบวชตลอดชีวิต เกศสุรางซาบซึ้งใจมาก แล้วขณะที่จ้องพระเรืองฤทธิ์อยู่นั้น เธอก็เห็นเงาสะท้อนของพ่อเดชอยู่ในร่างของเรืองฤทธิ์ เธอจึงเข้าใจแล้วว่า แท้จริงแล้วเรืองฤทธิ์ก็คือพ่อเดชมาเกิดใหม่ แล้วไม่เพียงเท่านั้น เกศสุรางยังได้พบกับแม่หญิงการะเกดที่มาในสภาพที่สวยงาม อันเป็นผลจากบุญที่เกศสุรางทำให้อยู่เรื่อยๆ การะเกดมาขอบคุณเกศสุราง และมาอนุญาตให้เกศสุรางใช้ร่างของเธอได้เลย เพราะเธอหมดบุญแล้ว ส่วนเกศสุรางนั้นก็ได้หมดบุญในชาติปัจจุบันเช่นกัน แต่กลับไปเกิดใหม่ในชาติอดีตแทน เพื่อที่จะได้ไปครองรักกับเนื้อคู่ของเธอ ซึ่งก็คือขุนศรีวิสารวาจา หรือพ่อเดชนั่นเอง เมื่อวิญญาณของแม่หญิงการะเกดเลือนหายไปแล้ว เกศสุรางก็ได้ยินมนต์กฤษณกาลีอีก เธอรู้ว่าไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตในชาติปัจจุบันได้อีกแล้ว จึงกลับไปกราบลาแม่กับยาย และร้องไห้แทบจะขาดใจ ก่อนจะกลับไปเข้าร่างของแม่หญิงการะเกด เมื่อร่างของการะเกดฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็ไม่ตะขิดตะขวงใจที่จะรักเขาอีกต่อไป เพราะพ่อเดชเป็นเนื้อคู่ของเธอ ที่บุพเพสันนิวาสดลบันดาลให้ทั้งสองได้มาพบกัน ติดตามชมละครบุพเพสันนิวาสได้เร็วๆนี้ ทางไทยทีวีสีช่อง 3